สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยมองหาอาชีพอิสระทำกัน แต่ว่าก็คงจะต้องแข่งขันกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในการที่จะประกอบอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยนะคะความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นอย่างยิ่ง และสิ่งที่จะสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นการเข้าฝึกอบรมค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะก็มีสถานที่ในการที่จะอบรมฝึกอาชีพเนี่ยมากมายเยอะแยะนะคะเป็นคอร์สสั้นๆ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย ถ้าคุณสนใจนะคะอยากจะประกอบอาชีพอิสระนี้เดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ
ขณะนี้มีคนให้ความสนใจในแนวอาชีพอิสระกันมากเลยทีเดียวนะคะ คนที่พอจะรู้ตัวว่ามีความสนใจและมีความสามารถด้านใด ก็จะหันไปเอาจริงเอาจัง ยึดถือเป็นอาชีพกันมากขึ้น สำหรับคุณคุณที่ยังไม่มีแนวทางนักนะคะ แต่ว่ามีความตั้งใจมั่นว่าในยุค ไอ เอ็ม เอฟ นี้ต้องพึ่งตนเองแล้วก็ไม่อิงในอาชีพที่ต้องนั่งโต๊ะในสำนักงาน ก็สามารถที่จะฝึกฝนอาชีพได้แหละค่ะ ทางหนึ่งที่สามารถจะทำได้ขณะนี้นะคะ ก็คือการลงทุนน้อย แต่สามารถสร้างรายได้กับตนเอง โดยการเข้าไปอบรมในระยะสั้นจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพ ซึ่งมีเปิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลุงขาวขายอาชีพ หรือแม้แต่การอบรมหลักสูตรระยะสั้นของนิตยสารเส้นทางเศรษฐีในเครือของบริษัทมติชน หรือสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพระนครใต้
โครงการที่เราเปิดให้บุคคลภายนอกมีโอกาสเข้ามาเรียนนั้น ชื่อว่าโครงการอบรมหลักสูตรระยะสั้นนะคะ เริ่มเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็เจ็ดปีเต็ม เป็นปีนี้เป็นปีที่แปด และในแต่ละปีนั้นเราจะเปิดอบรมประมาณ สี่หรือห้ารุ่นนะคะ วัตถุประสงค์ที่เราเริ่มโครงการนี้นั้น ด้านหนึ่งก็คือสถานศึกษาเรานั้นควรจะมีความรับผิดชอบต่อสังคม เราถือว่าโครงการที่เราเปิดอบรมเนี่ยเป็นการให้บริการ ทางวิชาการด้านวิชาชีพแก่ชุมชนนะคะ
เห็นไหมล่ะคะ ใช้เวลาในการศึกษาอย่างจริงจังเพียงสั้นๆ คุณก็จะได้เรียนรู้ในอาชีพนั้นๆได้อย่างถ่องแท้ อาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารจานเดียว ขนมไทย อาหารว่าง หรือแม้กระทั่งงานฝีมือ ซึ่งได้แก่งานทำเครื่องหอมของชำร่วย งานใบตอง งานหล่อเรซิน และการทำภาพพิมพ์ต่างๆค่ะ